อ่ะเด็ก
โอเค นี่เลยครบพอดี
มาเลโก้มาเลย
5 4 3 2 เด็กๆมาเป็นสวัสดี
เอากลับมาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานเลโก้ครับ
วันนี้
อ่ะเปิดช็อปใหม่
เปิดช็อปใหม่อ่ะ
โอ้ก็เป็น ของเล่นที่เราแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีแบบตัวเลือกเยอะขนาดนี้ครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดแบบ7ธีม8ธีมแล้วครับก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกัน
ครับ
แล้วก็ของมีเยอะมากครับ วันนี้ลงของวันแรกก็ผมว่าน่าจะหมดนะ
ปกติอบเล็งอะไรไว้ไหม
ผมเล็งไว้เยอะแยะเลยตอนนี้คือมาเวลกำลังมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้แล้วคือดิสนีย์เนี่ยเพิ่งครบ100 ปีไปด้วย กำลังฮิตเลย
เมื่อกี้มีโอกาสไปเดินสำรวจกันบ้างแล้วบางคน
ครับผม
บรรยากาศในร้านเป็นไงคะ
ใหม่มากสะอาดมาก
ใช่ใช่
ใหม่จริง
เออ
รายการมันมีอะไรด้วยนะ 3D อ่ะที่ว่า
ใช่ใช่เราสามารถสมมติว่าเราเอากล่องหนึ่งมาใช่ไหมครับเราสามารถรู้ว่าเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเป็น 3D เป็นแบบ3มิติให้เราดูเลย
อืม
ใช่เอากล่องไปแบบ
เราจะเห็นได้เลยว่าถ้าต่อมาจะเป็นรูปแบบไหน
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ
เป็นตัวอย่าง
แบบ
animate 3D
ทุกอย่างนะแบบเราอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะมันสามารถแบบ360
อ่า 360
สามารถดูได้ 360แล้วเป็น3มิติด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสมมุติถ้าเราเห็นกล่องนี้เราอยากได้แต่ ไม่รู้มันจะขนาดประมาณไหน รูปร่างเป็นยังไง สามารถเอามาแบบสแกนเทียบ
เทียบได้
AI ได้เลยใช่
พี่กัฟสนใจตัวไหนสุดลูก
ยังไม่รู้เลย
อ่า
เฮ้ย
ไป
เยอะมากของเยอะจริง
ไปหาสนามฟุตบอลมาต่อสักสนามไหม
อะไรนะ
ไปหาสนามฟุตบอลมาต่อสักสนามไหม
มันนาน
มันน่าจะนานหน่อย
มันนาน
เออ
เอาฝากแฟนๆเลโก้มาเต็นท์เขารีบ
เอาเขา
ครับ
ฝากแฟนๆเลโก้มา
ครับก็สำหรับใครที่ชอบเลโก้นะครับ หรือว่าชอบแบบหาเรียกว่าอะไรเป็นของสะสมก็ได้เป็นของแต่งบ้านก็ได้นะครับ
ครับผม
ผมก็ตอนนี้ก็เปิดช็อปใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ ก็
ครับ
แล้วใครก่อน
มาเลือกซื้อเลือกเก็บสะสมกันได้นะครับ ผมอย่าลืมมาดูนะครับแฟนๆเลโก้ครับ
ครับ
เปิดไมค์ช่อง3ให้หน่อย แม่เปิดยังไงล่ะ
อะไรนะฮะ อยู่ดีก็ตบไหล่
รับจบ
ให้พี่เปิ้ลเปิดให้พี่เปิ้ล
ไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับ